คริสตจักรใจสมานปลวกแดง ตั้งอยู่ที่ซอยมาบยางพร ยี่สิบสอง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ปัจจุบันคริสตจักรใจสมานปลวกแดงได้มีสมาชิกมากกว่า เจ็ดสิบ คน เน้นในเรื่องการดูแลสมาชิก ฝึกฝนผู้นำ สร้างทีมนมัสการ ด้วยการเปิดรูปแบบกลุ่มเซลล์สองกลุ่ม เป็นประจำในทุกวันอังคารและทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ โดยมีการอธิษฐาน นมัสการ และการแบ่งปันพระวจนะคำ รวมถึงเน้นในการสร้างสาวก จัดกลุ่มทีมเยี่ยมเยียน ทีมติดตาม เพื่อการหนุนใจสมาชิกและดูแลผู้เชื่อใหม่ จัดทีมในการออกประกาศตามแหล่งชุมชนและตามสถานที่ต่างๆ เพื่อตอบสนองพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด โบสถ์คริสตจักรใจสมานปลวกแดง เปิดทำการในทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เพื่อการสรรเสริญ นมัสการ และการรับฟังพระวจนะคำผ่านทางศิษยาภิบาล และคณะอาจารย์ทีมภารกิจผู้ทรงคุณวุฒิ ที่จะเดินทางมาเพื่อเทศนาในทุกๆสัปดาห์ รวมถึงยังมีการเรียนรู้ศึกษาพระคัมภีร์ สอนการเล่นดนตรี และให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้เชื่อใหม่และประชาชนผู้ที่สนใจ ในขณะนี้คริสตจักรใจสมานปลวกแดงได้ทำการจัดสร้างโรงทานขึ้นมา โดยมีอาหารบริการอย่างหลากหลาย ทั้งของคาว ของหวาน ขนม น้ำแข็งใส และเครื่องดื่มต่างๆ อีกมากมาย อร่อย สะอาด มีคุณภาพ ถูกสุขอนามัย ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เพื่อแบ่งปันแจกจ่ายอาหารให้กับชุมชน ประชาชนผู้ใช้แรงงาน คนตกงาน และคนยากไร้ รวมถึงเป็นการสามัคคีธรรมบนโต๊ะอาหารกับกลุ่มพี่น้องสมาชิก และโรงทานแห่งนี้ยังเป็นสื่อกลางในการประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อนำพระพรและความรอดสู่ประชาชนชุมชนในพื้นที่ คริสตจักรใจสมานปลวกแดง บริหารและควบคุมดูแลโดย อาจารย์บังออนปุราชกา จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ร่วมเป็นพระพรในภารกิจครั้งนี้ ทั้งในการเป็นผู้รับและในการเป็นผู้ให้ ไม่แยกชนชั้น ไม่แบ่งความเชื่อ และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ จึงขอเรียนมาเพื่อให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ได้ทราบ และประกาศบอกต่อๆกันไป เพื่อให้พระพรนี้ได้กระจายไปให้ไกลที่สุด แล้วพบกันครับ
จากวันนี้และตลอดไป โอฮาเลลูยา พระยะโฮวา พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ จากน้ำอัศจรรย์ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่จะเอ่ยพระนามนี้ตลอดไปจนกว่าพระองค์จะกลับมา จะเอ่ยพระนามนี้ตลอดไป จนกว่าพระองค์จะกลับ มา